ผัวหึงโหดเอากาวทารูมหัศจรรย์เมีย แล้วกดให้ติดกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ จากแอฟริกาใต้ก็มีผัวเมียคู่หนึ่งนั่นแหละครับ ก็วันดีคืนดีก็ไม่รู้ทะเลาะกันก็ไปหาว่าเมียเนี่ยแอบไปกระดุยกับญาติตัวเองนะครับ แล้วก็บังคับให้เมียเนี่ยนอนขยับขาไปลูบตัวเอ็มแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอากาวกาวร้อนกาว super glue บ้านเราเรียกกาวตาช้างนั่นแหละง่ายๆ เอาไปราดลงรูมหัศจรรย์ของเมียนะครับ แล้วก็บีบให้มันติดกัน แล้วหลังจากนั้นนะก็รอให้มันแห้งโหแค่มันโดนนิ้วโดนแขนโดนอะไรพอมันแห้งแล้วโคตรจะเจ็บเลยนะทุกคนกว่าจะแกะออกอะมันแกะออกยากมาก น่าสงสารมากเคสนี้น่ากลัวมากเลยนะครับ โดยที่พี่ผู้หญิงนะครับ คนที่เป็นเมียเนี่ยเขาก็บอกว่าผัวเขาเนี่ยขู่เขาต่างๆนานาเลยนะ ว่าจะเอานู่นชึบหัวจะทำนู่นทำนี่อะไรกับเขาเขาเลยต้องยอมนะครับในวันวันนั้น แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะฉี่ออกมาได้ด้วยซ้ำแบบมันมันฉี่ไม่ออกอะไรเงี้ยจนไปหาคุณหมอนะครับ คุณหมอบอกว่าคือคุณน่ะไม่สามารถที่จะมีชีวิตคู่แบบสมรสได้อีกแล้ว เพราะว่ารูมหัศจรรย์มันใช้ไม่ได้อะทุกคนน่ากลัวมากเลยนะ เคสนี้นะครับกรมสิทธิมนุษยชนเนี่ยของประเทศเขาเนี่ยได้ออกมาประณามเลยนะว่าตัวผู้ชายเนี่ยได้ทั้งทำร้ายร่างกาย ทั้งทำลายชีวิตของผู้หญิงคนนี้ไปเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็ตามล่าผู้ชายคนนี้อยู่ แต่เคสนี้มันก็หลายปีมาแล้วนะครับ ไม่รู้ตามจับได้หรือยังเป็นข่าวของต่างประเทศนะครับ น่ากลัวมากอย่าไปหาทำกันนะเว้ยเห็นล่าสุดอะไรนะ เดี๋ยวดั้งเบี้ยวอะไรอะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยแอบมีชู้ไปนัดหนุ่มมาแล้วพี่ผู้ชายผัวตัวจริงอะเขาเป็นไรเดอร์ <laughs> เขาโมโหอะเอออย่าอย่านะ แล้วก็อย่างเงี้ยเดี๋ยวดั้งเบี้ยวอย่านะอย่านะอายเขาอายเขาอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละครับ ก็ถ้ามีเหตุแบบนี้หรือว่าไปเจอแบบมีชู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลิกลากันไปดีๆนะครับ อย่าไปแบบทำอะไรกันแบบนี้น่ากลัวเกินเหตุนะครับ มันจะเป็นประวัติติดตัวด้วย แล้วก็ทั้งทำลายชีวิตเราและชีวิตผู้อื่นด้วยนะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผมสองทีแล้วกดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับพวกที่ชอบมีชู้ด้วยนะ โดนทากาวนะเว้ย